เฮ้ยพี่เผือกสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับโอ้ยตกใจ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เป็นวันรวมนักกอล์ฟที่มาวิ่งคือบรรยากาศเช้าๆแบบนี้ครับเรามางานวิ่งเดี๋ยวเราหลบนิดนึงแถวเขาจะได้ flow เรามางานวิ่งพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตเขาจัดงานวิ่งจริงๆเขาจัดมาแล้วรอบนึงแต่รอบแรกเราไม่รู้เรารู้ตอนที่เขาวิ่งเสร็จแล้วพอเขาจัดอีกรอบนึงก็เลยมาแจมซะหน่อยเขาจะจัดที่วิ่งเนี่ยในเส้นอารีร่วมกันกับนานาคอฟฟี่แล้วก็รอบนี้มีคานิวาลด้วย rerun นี่ให้ดูเสื้อ
นี่กูใส่แล้ว
เออ
หันหลังให้ดู
แต่โหอากาศช่วงนี้ดีมากเลยนะ
ใช่โชคดีมากเลย
จัดวันได้ perfect มากนี่คือช่วงที่ประเทศไทยหรือว่ากรุงเทพเนี่ยตื่นมาตอนเช้านี่ระดับยี่สิบนะนั่นแหละก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้ดูพี่เผือก
ว่าไงครับ
อ้าว
เฮ้ย
พี่โอ๊ตสวัสดีครับ Good morning Good morning โอ้ยเชื่อพี่แข็งแรงสัตว์ นี่ผมติดไมโครโฟนอยู่เนี่ย
เอาเหรอ ความลับแม่งไม่เคยมีในโลกเลยเฮียเฮ้ยวันนี้งานวิ่ง เฮ้ยเจอหน้าคุยงานอีกแล้ว
พร้อมแค่ไหน
กูพร้อมมาก
นี่ผมคุยกับพี่ป๊อกเนี่ยพี่เลิกทำงานกี่โมงวะ
ถึงบ้านประมาณตีหนึ่ง
ถึงบ้านตีหนึ่งเลยเหรอพี่
ว่านอนน้อยมากไปไปเขาใหญ่ไงร้องเพลงไอ้เชี่ยเงินมันก็ต้องหาวะเราอยู่ในระบบโลกทุนนิยมไงความจนมันน่ากลัว
ความจนมันน่ากลัวน่าจะใช้กับกูมากกว่า
อ้าว ต้องหาเงินทองสิวะลูกน้องเราเยอะ
เออ
ถูกไหมเออต้อง
พี่แม่งเลิกทำงานกี่โมงวะ
มีชีวิตคนอื่นฝากไว้อยู่กับพี่เยอะ
คนที่หนักกว่ากูเนี่ยไม่ใช่กู ม้าจุฑาวุฒิ
นี่ brother
ใครปล่อยคิวมาเนี่ย
นั่นเองสวัสดีครับ
happy เลยนี่สองหนึ่งอ่ะ
เมื่อคืนมึงคุยกับกูว่าไง
เออผมคุย
เรา
มึงคุยกับกูว่าไง
เราปล่อยเขาจอยกันเราจะอะไร
กูเมื่อคืน
ไม่ไม่ให้เลิกก็เลิกถ่ายด้วย
ตีหนึ่งมี Line call มา
จำไม่ได้อะพูดอะไร
ม้าจุฑาวุฒิโทรหากู
ว่า
กูถามมึงโทรมาทำเหี้ยอะไรตีหนึ่งไอสัตว์มีเหี้ยอะไรไม่ดีแน่โทรมาดึกๆแบบเนี้ย เย้ โอ้ยย้วยเลย นอนยังอ่ะยังยังกูเพิ่งถึงบ้านเพิ่งกลับจากเขาใหญ่เฮ้ยจะโทรมาถามบอสเฉยๆว่าไหวไหม
เกินเกินว่ามาถ้าไม่ไหวเผื่อพี่โอ๊ตพูดมาว่ามาถ้าไม่ไหวไม่เป็นไรนะ
อ๋อไม่ต้องมา
เสียงเมื่อกี้มึงไม่ไหวเสียงเมื่อกี้มึงมาไม่ไหว
มาถ้าไม่ไหวมาถ้าไม่ไหว
เมื่อคืนดูบอลอยู่ว่าพี่ถ้าเมื่อคืนนิวคาสเซิลชนะนะเดี๋ยวผมวิ่งลงนราธิวาสเลย แล้วทีมกูชนะเมื่อคืนทีมกูชนะเมื่อคืนมึงวิ่งลงนราธิวาสไอ้สัตว์เดี๋ยวมึง
ออกตัวเลยนะ
พระรามสองแล้วมึงวิ่งลงประจวบลงนู่นเลยกูจะบ้า
ยินดียินดี
คนแต่ละคน
อุ้ยคนมาเยอะ
พี่เติร์นมาแล้วพี่เติร์นมาแล้วคนนี้วิ่งหรือเปล่าอยากรู้
ไม่ไม่ผมเสียสละเสื้อให้คนอื่น
อ๋อ
ผมเดินนะคือพี่วิ่งผมไม่แปลกใจพี่ช่วงนี้เข้ายิมตลอด
ใช่ผมเห็นนี่
ท่าท่านี้
เข้ายิมแต่ไม่ได้วิ่งไง
forearm นี่อย่างใหญ่
โชว์แขน
โชว์ไงอะเนี่ย
โอ้โห
เมื่อวานผมเห็น
โอ้โห ดังป๊อกเลยเมื่อกี้แขนใหญ่แล้ว
ตรงเนี้ย forearm ใหญ่
มีใครเดินกับผมไหมครับวันนี้
ไม่พี่
ไม่มีใครเดินแถวสั้นมากเลยตอนแรกลงวิ่งตอนแรกอะลงวิ่งแต่ว่ารู้สึกมันเช้ามากเลยแบบเอ๊ะเดินอยู่
เฮ้ยพี่จอกจอกไปแป๊บเดียวก็ถึง
แล้วถ้าเกิดว่าทุกคนวิ่งไปแล้วพี่อยู่ข้างหลังตามใครไม่ทันอ่ะ
เดี๋ยวผม ไปรอข้างหน้า
ไอ้เหี้ยเขาไม่ได้เรียกรอ
คิดถึงอาหารแล้วเนี่ยอยากกินข้าวแล้วอ่ะ
คนเยอะอ่ะ
ใช่คนเยอะแต่มันวิ่งแค่เท่าไหร่มัน
แป๊บเดียว
ห้าโลห้าโลก็โอเคมันไม่ต้องเติมอะไรก็ได้
ไปเอาเสื้อไปเก็บก่อนดีกว่า
บรรยากาศใช่เปลี่ยนเสื้อก่อนครับ
เดี๋ยวเราจะมีแบ่งกลุ่มนะครับเดี๋ยวเราจะมีแบ่งกลุ่มเป็นเดินกับวิ่งเดินสามกิโลนะครับระยะทั้งหมดจะเป็นสามกิโลครึ่งเนาะแล้วก็วิ่งเนี่ยระยะทั้งหมดจะเป็น สี่จุดหก กิโลนะครับกลุ่มเดินเนี่ยเราจะเดินออกทางถนนพหลโยธินเลยครับปากซอยแล้วก็วนซ้ายไปสะพานควายเข้าปฏิพัฒน์เลี้ยวกลับมาที่ซอยปฏิพัฒน์สิบนะครับแล้วก็เข้ามาถึงร้านส่วนวิ่งหนึ่งร้อยสี่สิบคนได้ครับเพราะฉะนั้นเราจะขอแบ่งกลุ่มกลุ่มละสามสิบคนทั้งหมดห้ากลุ่มนะครับกลุ่มวิ่งเราจะสวนทางกับเดินนะครับเราจะออกถนนเสนาร่วมเข้าไปทางคลองประปาก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมีจังหวะที่เจอกันระหว่างกลุ่มวิ่งกับกลุ่มเดินแถวแถวถนนปฏิพัฒน์นะครับเบื้องต้นจะไม่กำหนด pace เนาะเพราะคิดว่าทุกคนน่าจะมา joy ๆวิ่งทำ content สนุกสนุกกันก็อาจจะประมาณ pace เจ็ด pace แปดประมาณนี้นะครับ staff ประจำกลุ่มครับจะมีอยู่กลุ่มละหนึ่งคนที่เป็นของคิดโกไตรนะครับพวกเรามาจากคิดโกไตรแล้วก็จะมี staff ของคานิวัลปิดท้ายให้ด้วยนะครับงั้นเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวผมนำ warm ก่อนได้เลยเราจะได้แบบลดปัจจัยเสี่ยงการบาดเจ็บได้แล้วก็เป็นการอบอุ่นร่างกายด้วยนะครับ
นี่คือภาพของหมู่ชนที่กำลังคารวะพื้นปูนซีเมนต์ท่าเดียวคลองจักรวาลคลองพิภพอ่าคารวะ พระอาทิตย์ อันนี้คือเรากระตุ้นกล้ามเนื้อ core body อืม เกิดมาไม่เคยได้ warm up กับพี่เติร์ดเลยนะครับเป็นความทรงจำดีๆร่วมกัน
เป็นเกียรติมากเลยครับ
โอ้โห หมุนหมุนข้างหลังทางนี้แม่งกรอบ
โอเคจ็อกกิ้งอยู่กับที่หน่อยครับจ็อกกิ้งอยู่กับที่หน่อย
คือพี่ปอเขาอ่านเกมไว้ก่อนแหละคือทุกคนเนี่ยจะได้กาแฟหลังวิ่งฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปเนี่ยเราควรจะวิ่งเร็วหน่อยเพราะเราเราจะได้กลับมาก่อน
ใช่
เพราะถ้าเรากลับมาที่หลังเนี่ยแปลว่ายังไงกาแฟก็ทำไม่ทันฉะนั้นพี่ปอเขาเลยเสนอออกไปตรงเนี้ย เดินกลับเข้ามาเลย
งานอย่างนี้ไม่เขาบอกไม่มีใครจับเวลาอยู่แล้ว
ชีต้าแห่งอารี
เดี๋ยวพอเราเลี้ยวไปปั๊บแล้วเราอยู่กลับเลย
ครับ
แล้วเราก็แกล้งเหนื่อยกันนะไอเรื่องการแกล้งเหนื่อยพวกเราทำกันเป็นอยู่แล้วพวกเรามันนักแสดงกันอยู่แล้ว
เอาน้ำมา
นิดนึง
ผมนิดนึง
แล้วเราก็เอากาแฟก่อนเลย
ชีต้าแห่งอารี
นี่พี่เตอร์ตอนแรกจะเดินเราใจขึ้น
เดินทำไมให้เหนื่อยสามโลสามร้อยเมตรแล้ววนกลับ
วิ่งแล้วครับเพราะเดินแล้วมันไม่มีคนรู้จักอยู่ด้วย
ผมให้พี่ นำนำได้ไหมผมให้พี่นำได้ไหม
อ๋อได้ได้ได้ฮะได้ฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไปฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้ถ่ายวิดีโอครับ
ครับพี่ครับผมอันนี้มาอยู่นี่ใช่ไหมสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้มาอยู่ตรงนี้ครับ
มัน กว้างกว่านี้ได้ไหมฮะ
ทำไมเราไม่เจอที่แฟร์เวย์
เรามาเติมพลังไงพี่แล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเจอที่แฟร์เวย์เติมพลังขาหน่อย
เฮ้ยไปเลยป่ะไปเลยป่ะ
ไปฮะ
ไปเลยไปเลยพี่เผือกไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลย
พี่เผือกไปเลยพี่เผือก
ไปเลย
พี่เผือก
เอาไงวนกลับยัง
พี่ป๊อกจะให้วนกลับเลยจะได้ไม่ต้องรอกาแฟ
เร็วเกินกว่าปกติที่กูวิ่งนะ
อ่าจุ๋ยจุ๋ย
เฮ้ยมีถ่ายภาพนิ่งด้วย
ตอนนี้ยังมีแรงอยู่ ตอนนี้ยังมีแรงอยู่
กูขอให้มันล้ม
โอทาโร่ไหวไหมครับโอทาโร่ไม่ไหวแล้ว
อย่ามาเหน
ไม่ไหวแล้วไม่ต้องห่วงกูนะ leave กู behind ได้เลย
ทาโร่เมตร
เดี๋ยวผ่านช่วงหนึ่งจะค่อยๆเงียบ
ช่วงนี้ยังสบายอยู่ไงยังไม่เห็นหน้าคนเหนื่อยเดี๋ยวเราเห็นหน้าคนเหนื่อยถ่ายไม่ดูพอเราอยู่ตรงกลางอย่างนี้เราก็ช้าลงไม่ได้แล้วป่ะ
ทำได้แค่แซงขึ้นไป
กลุ่มโน้นเขาฉีกไปแล้วมันมันเริ่มฉีกเหมือนฉีกสองกลุ่มนะ
โอ้ดูเป็นภาพที่เป็นแบบสามัคคีชุมนุมดีเนาะ
ดีดีดีชวนคุยชวนกูคุยเยอะ
แต่จริงๆผมชอบนะถ้าวิ่งไปมีเพื่อนคุยไปอ่ะ
ปกติกูไม่วิ่งด้วยซ้ำ
กูคุยอย่างเดียวดีกว่า
กูคุยอย่างเดียว
อยากตีกอล์ฟจุงไม่ต้องรอพรุ่งนี้เช้านะพี่ผมไปเลยตอนเที่ยงเนี่ย
เฮ้ย
ใช่
ที่ไหน
ที่ฟอร่าเนี่ย
เฮ้ย
เอาละ เอาละ
เฮ้ย
ไม่ต้องรอให้ถึงพรุ่งนี้เราก็ตีกอล์ฟได้
เหมือนมีฝั่งหนึ่งลูกฝั่งหนึ่งกอล์ฟแล้ว
โอ้โหถ้าพี่ต้องเลือกลูกกับกอล์ฟพี่ต้องคิดอีกเหรอ
กอล์ฟสิวะ
ทำไมเสียงเบาๆอ่ะ
ภรรยาแม่ของลูกอยู่นู่น
แล้วเราอยู่แถวเนี้ยก็ตรงมาอีกนิดนึงออกเที่ยงห้าโมงเย็นเนี่ยเสร็จอุ้ยจ้ามีไอเดียนะเนี่ย
ไอ้คิดเลยเนี่ย
เฮ้ยนี่ผมชอบบ้านอย่างเงี้ยเนี่ยสมัยก่อนจะต้องมีสิ่งที่แบบดูไม่มีความหมายปูนที่มันโค้งๆคือมีแค่ดีไซน์อ่ะมันได้วายแบบ
โค้ง ไม่ไหวเหรอวะ
อะไรหรอ
ตากล้อง
เฮ้ยแต่กล้องของเขาวิ่งเร็วมากเลยว่ะพี่
นู่น
เอออยู่ดีเขาสับไปหน้าแถวเลยว่ะพี่เออแล้วกล้องเขาดูหนักกว่าของเราด้วยนะ
ใหญ่เมื่อกี้
พี่ป๋องท่าวิ่งผมประหลาดใช่ป่ะ
ไม่รู้มันควรยังไงอ่ะ
อิสระบอกจอร์ดมึงยังวิ่งผิด
ประหลาดว่าเราสบาย
ใช่พี่
ใกล้ยังวะ
นี่ก็ผ่านมาเท่าไหร่พี่
โลยัง
ยังครับ
ยังร้อยแปดสิบเมตรครับเฮียท้อสัตว์
เฮ้ยไปอยู่ข้างหน้าเลยเดี๋ยวผมดัน
มันบ่นดังหน่อย
เฮ้ยงานดีๆไม่มีทุกวันวะ
โอ้โหทุกวันไม่ไหวเดินไม่ได้เลยนะ
เฮ้ยแต่ให้ผมตื่นมาเจอพวกพี่ทุกวันอย่างนี้ผมสบายมากเลยนะพี่บอกถามถามกูก่อน
ว่ากูสบายเปล่า
กูอยากเจอหน้ามึงไหมจอร์ด
ไอ้เหี้ยเช้าเดียวที่กูตื่นได้คือออกรอบอ่ะ
ถูกต้องเฮ้ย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 โชว์ step โชว์ step ระวังรถ
หนึ่งโลยัง
สามร้อยเมตรเนี่ยสามร้อยเมตร
ผมผมไปกวดก่อนผมไปกวดอยู่ข้างหลังพี่เผือกก่อน
แม่งไล่กูขึ้นมาอีกดันขึ้นไป
ดันขึ้นไป
หนึ่งโลแล้วครับ
สองร้อยเมตรเองยี่สิบเปอร์เซ็นต์เองเหรอปกติวิ่งไหม เออไอ้นี่ไปกับกู
เฮ้ยกูได้คู่แล้ว
ฮะ เฮ้ย ทาโร่ทอยเหรอ ทาโร่ทอย
ทาโร่เมด
ทอยเลอร์เมดกับทาโร่เมด
ช่วยให้กำลังใจผมบ่อยๆนะ
นี่ท่าวิ่งดีเลย
เหรอ
ไม่ไม่เหนื่อย
ใช่ท่าวิ่งพี่ดีกว่าท่าวิ่งผมอีก
ไม่มึงนึกว่าตั้งใจวิ่งท่านี้หรือเปล่า
ไม่ใช่คุณจะไปตั้งใจทำไมล่ะ
พี่เติร์ดเครื่องติดพี่เติร์ดเครื่องติดพี่เติร์ดเครื่องติดไปแล้ว
แต่ฟอล่าวันนี้เอาไง
เที่ยงครึ่งนะครับ
มันจะเกิดขึ้นได้มึงต้องไปเล่นละครต่อหน้าเมียกูเว้ยพี่
ใครโลไหนอะใครโลไหน
สั่งลา
โอ้โห มันก็ไม่มีครั้งอื่นดิ
มันต้องเป็น special match
ไม่แต่ว่าเราก็มีกล้องไงเราก็บอกว่าถ่ายทำรับสายปะ
แขกไม่มาพอดีเลยเนี่ย
เออ
อีกคนก็หายใจไม่ทันไอ้นี่ก็ควรชุยจังเลยดูดิเดี๋ยวคุณดูดิเดี๋ยวคุณดู
ไป ทาโร่อย่ามาหนี
โอ้โหเนี่ยไอ้จอน
สองแล้ว
สองโล
สองร้อยเมตร
ไม่ไหวแล้ว
เหมือนรายการทอล์กโชว์แต่ว่าวิ่งไปด้วยอ่ะเฮ้ยถ้าดีเราทำรายการพอดแคสต์แบบ running ดีกว่าแล้วนี่พิธีกรตัวหลัก
ไม่น่าฟังแต่สัตว์
เฮ้ยพี่เผือกนี่ไงความไม่รู้นอกบ้าน
วิ่งไปคุยไป
วิ่งไปคุยไป
นี่ไม่มีแต่เสียงลม
City Run เฮ้ยออก sprint เหรอเฮ้ยพี่เผือกจะฉีกเหรอ
เราไปไปข้างหน้า
พี่ปิ้นวิ่งอย่างงี้พี่ปิ้นได้เหงื่อเหรอได้โอ้ทุกทีพี่วิ่งโคตรโหดเลย
ออกจากวงการกอล์ฟแล้วมาวงการวิ่ง
เฮ้ยอย่าพึ่งดิ อย่าพึ่งดิอยู่ด้วยกันก่อน
แถวนี้จะมีร้านเบียร์นะฮะชื่อบ้านดอกแก้วเป็นแบบเรือนไม้โบราณอายุแบบเกือบร้อยปีก็ทำเป็นร้านเบียร์นะครับเสร็จแล้วเราวิ่งจนถึงห้าโมงเย็นแล้วค่อยไปแวะที่ร้านก็ได้
เดี๋ยวให้คุยได้ไหม
ผมมาดูแลแล้ว ผมมาดูแลพี่แล้ว
โอ้โหเหี้ยกูสั่งแกล้ง speed ให้มึงขึ้นไป มึงยัง drop ลงไป
เฮ้ยผมดูแลพี่ตลอด
ตอนนี้ระบบหายใจกูแย่หมดละ
เฮ้ยเหลืออีกสองร้อยเมตรสองโล
เฮ้ยสองโลแล้วแล้วกูไม่ควรบ่นฮะมันยิ่งเหนื่อย
จริงๆพี่ไม่ควรคุยกับผม
เหี้ยมึงบอกกูแต่แรกเลย เฮ้ยเดินได้เดินได้เดินได้
เก็บทุกเม็ดเลยนะ
เก็บเลย
เฮ้ยพี่จะมาแล้วนะสาม สอง
ให้เข้าทางตรงก่อน
หนึ่ง
ตรงก่อนเข้าทางตรงก่อน
Let's go
ถ้ากลัวไม่เหนื่อยจอร์จถ้ากลัวไม่เหนื่อย
อะไรเฮ้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยจตุรมิตรเหรอ
เพื่อนมันเป็นคนบ้า
ตรงนี้ออฟฟิศอะไรนะจำชื่อไม่ได้อะไรวะอะไรโต๊ะหมีโต๊ะหมีอะไร <laughs> แล้วมันก็จะมีสวนตรงนี้ดูเป็นซอยที่ lively ดีอ่ะสูดหายใจลึกๆครับพี่เติร์ดรถขยะผ่านพอดี
เฮ้ยที่หัวแถวนี่
ใช่ผมเลยบอกเอ้ยพี่เติร์ดเครื่องติดแล้วมันเข้า pace ที่พี่สบายปกติพี่เติร์ดสิบโลป่ะครับ
ปกติสามโลเท่านั้น
ของผมก็สาม
นี่สนุกกว่ามันมีแบบ
อ่ามันมีเพื่อนให้คุย
ด้วยใช่
ของผมมันเดี๋ยวสามเดี๋ยวห้าแต่ถ้าวิ่งข้างนอกอ่ะตอนนั้นวิ่งกับจอร์ดอ่ะไม่คิดว่าจะไปถึงสิบนะ
แป๊บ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 พี่ถ้าเรามีเพื่อนวิ่ง
ครั้งเหรอ
สิบเมตรเหรอ
สิบเมตรเองเหรอ
ปากซอย
เอามาเล่าทำไมเนี่ย
อันนี้นี่ออฟฟิศตู้ซ่อนหมีกูนึกชื่อออกละ
เฮ้ย พี่เผือก
มีทีมนั่งด้วยเหรอ
เฮ้ย
ประเทศนิดหน่อย
ยาวหน่อยยาวหน่อย อย่าขายของฟุตบาทอย่าขายของฟุตบาทเฮ้ยผิดที่วะ ไม่ใช่
มาทำไมลุง
ผมมาแล้ว
ไปเป็นหัวแถว
เฮ้ย จะตามมาติดตลอดเลยนะเนี่ยไม่ให้ทิ้งห่างเลยนะเนี่ยเฮ้ยเข้าไปอีกแล้วพี่ สะดุดสะดุดเฮ้ย สวัสดีครับ นี่เรามาไกลเท่าไหร่แล้วครับ
ห้าร้อยเมตรสี่โล
เฮ้ยคันนี้ถ่ายรูปสวย คันที่ถ่ายรูปสวย
พี่เหนื่อยกว่าผมนี่แหละ
เอ้ยสบายมากแต่พี่จอนไม่รู้ทางแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเลี้ยวขวาข้างหน้าครับ
โอเคครับ เราต้องชะลอเพราะว่าเราไม่รู้ทางแล้วทีนี้ถ้าเราวิ่งผิดทางอ่ะ
ไม่ผิดครับแบบอยู่ครับ
อ๋อโอเคครับพี่มีใช่ไหม
มีครับ
โอเคแล้วพี่นำไปพี่นำไปเออแล้วหัวแถวที่แท้จริงเขาอยู่ไหนอะพี่ อ๋อ
เขาคุมที่เทสเสร็จเลย
อ๋อไอเราวิ่งไม่เป็นเฮ้ยรถเรานี่หว่าก็ว่าไอ้เหี้ยทะเบียนแม่งใช่เลยอ๋อรถกูอุ้ยมีคนแบบว่าสปินของสุดท้ายพี่ไปดิ
ไปดิ
ไปดิ
ไปไว้สุดท้าย
สุดท้าย
เฮ้ยอย่าเร็วมากเดี๋ยวเราจะไม่มีลูก
ของสุดท้ายให้ดึง slow นะครับของสุดท้าย dramatic scene
มามามา
Yes โอ้โหแล้วนี่คือสี่สิบกิโลเมตรของพี่เติร์ดครับ
เย้
สี่สิบกิโลเมตรครับ
โหเมื่อกี้พี่วิ่งจากโค้งนู้นน่ะนะ
The Flash
ไวมาก
แบร์รี่อัลเลน
The Flash มี sprint หยุดหยุด sprint หยุดหยุดโหดจัด
คนเหนื่อยเลยคนนี้
นี่คือคนที่วิ่งเกินห้ากิโล
ใช่ครับสวัสดีครับ
นี่คือตากล้องที่เราคอยแซวพี่พีตลอดใช่เฮ้ยนี่พี่ดูสิเขาวิ่งไปแล้ว
โหตอนนี้ผมว่า heart rate โซนห้าได้ครับ
วิ่งวิ่งหยุดหยุดวิ่งวิ่งหยุดหยุด
ได้งานได้ วี โอ ทู Max ด้วยเป็นยังไงครับพี่ป๊อก
เหนื่อยครับมันเหนื่อยตรงท้ายๆเมื่อกี้แหละครับเพราะมึง
เพราะเขาเหรอ
มันแค่ตัวอุ่นๆพี่มันไม่มีเหงื่อเลย
เออนี่ไม่มีเหงื่อเท่าไหร่เลยแข็งแรงมากเลย
เชง หน้าใส
กิ๊กกิ๊บเลยอ่ะ นี่พี่เติร์ดธรรมดาที่ไหนล่ะนี่ห้าโลครั้งแรกป่ะ
สิ่งที่น่ายินดี
เคยสิบโลครับแต่นานแล้ว
นานแล้วนานแล้วก็ไม่ค่อยได้วิ่งเนาะ
ใช่ไม่วิ่งเลย
ถือว่าแจ๋วนะ
ใช่ผมว่านี่คือ nice move เพราะว่าพี่เติร์ดเขาตัดสินใจเปลี่ยนโค้งสุดท้ายในการเดินมาเป็นการวิ่ง
ใช่สนุกกว่าเยอะ
เออสนุกสนุกดีนะไม่เดินเดี๋ยวเบื่อ
อะไรครับ
ต่อแถวกาแฟก่อน
กาแฟ
หัวหน้าห้องสั่ง
เรามัวแต่คุยนี่เราไม่ได้
เสียเสียสิทธิ์หัวแถว
เสียสิทธิ์หัวแถว
จริงๆเราเข้ามาเราไม่น่า act dramatic ตรงนั้นเลยแล้วหน้าตรงเอากาแฟก่อนแล้วพอเราวิ่งตอนเช้าอ่ะมันจะเหมือนเอาหินก้อนใหญ่ออกไปตั้งแต่เช้า
ทำให้รู้สึกโล่ง
แล้วก็เป็นหินก้อนใหญ่หลายๆก้อนกลับมา
ที่แม่งใหญ่กว่าเดิมอ่ะอยู่กลางวัน
ปัญหามันคือตรงนี้แหละแล้วตอนแรกเรามีก้อนแค่นี้เองเราออกแล้วเราก็รับ
เจอตอนเที่ยง
ตรงนี้ก็หนักตรงนี้
เจอตอนเย็นเต็มไปหมดเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยพี่เผือกจบเว้ย
พี่เผือกเรียกเฮียมาเอากาแฟก่อน
กลุ่มแรกเหรอ
ใช่
หมายถึงว่าเป็นเราเป็นกลุ่มแรกเพราะมันมีห้ากลุ่มอันนี้เราใส่เลยกลุ่มแรก
พี่เผือก
ที่สี่
เพราะว่าสามคนนั้นวิ่งเข้ามาก่อน แล้วก็สี่ห้าหกเจ็ด
แม่นแล้ว
เฮ้ยสุดยอด
คือตัวจริงใช่ไหมล่ะ
เราแม่งไม่เกินสิบคนเว้ย
ไม่เขาเป็นหัวแถวไม่ใช่เหรอเขาเป็นหัวแถวเขาเลยต้อง
เราก็เลยต้องทำถ้าไม่นับหัวแถวก็คือแก๊งเรา
เล่นไปคุณผู้ชมพวกเราคือ number one
เหี้ยดอ
พูดเร็วอ่ะ
นะไม่มาถ่ายตอนเข้าเส้นชัยเลย
ห้าโล
เมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลยว่าต่ออีกหน่อยได้ไหม
สั้นจังวะ
ไอ้นี่ชอบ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 
ห้าโลหรือห้าเมตร
งานหน้ากี่โลงานหน้ากี่โล
ยี่สิบสามสิบ
ทำไมเสียงเบาลงวะ เอาอันดำๆอ่ะ
อเมริกาโน่เย็น
ขอบคุณครับ
เฮ้ยธรรมดาเป็นไงล่ะไม่ธรรมดาน้องทอย
ยืดเลยยืดเลย
โดนเรายัดสิบโลตอนไปสกลแล้ว
เก่งมากเก่งมากนี่คนนี้เขาไปต่อเที่ยงครึ่งกับพี่จอนะฟอร่า
ให้มันตายไปข้าง
ไอสัตว์พรุ่งนี้มึงกลับญี่ปุ่นไง
ใช่ไง ไอ้ยังชอบมากเลยแวะกลับไทย
เออนี่งานสังคมนะเนี่ยแวะกลับมาซ้อมดนตรีวันเสาร์เช้าวันอาทิตย์วิ่งงานตอนเที่ยงต่อกอล์ฟวันจันทร์กลับญี่ปุ่นโอ้ชีวิตมึงนี่แม่งเอ้ยทำไมกูไม่ได้ครึ่งหนึ่งของมึงวะ
แม่งคนสับกันเป็นอิสระแวะกลับไทย
กูคิดว่าตอนอายุสี่สิบสี่ไม่อยู่ไทยสองปี
เอออยู่ญี่ปุ่น
ไม่ไปอยู่ที่อื่นไม่รู้อยู่ที่ไหน
แล้วงานอ่ะ
ฮะก็
มันเป็นเรื่องของเพื่อนมันถึงวันนั้นมันเป็นเรื่องของเพื่อนมันแล้ว
คือกูดูดวงมาแล้วเขาบอกว่าราหูกับพระอังคารเนี่ยทับเข้าดวงแล้วชีวิตจะล้มเป็นรูป tower เลยเป็นไพ่ tower เลย
ถ้าพี่อยู่ไทยเหรอ
ถ้าอายุสี่สิบสี่
ก็เลยจะสละเหมือนจะปลดตัวเองออกเหรอ
อยู่ที่ไหนก็
นี่มึง plan อย่างนั้นเหรอเนี่ยความลับบริษัทไป
อีกตั้งเจ็ดปีมึง
อ๋อโอเค
นี่ digital footprint แล้วนะว่าดวงมันจะแม่นจริงเปล่า
พี่โอ๊ตมีอีกไหมจัดอีกไหม
น่าน่าจะมีอีกนะถ้ากูยังมีชีวิตอยู่นะ
เออมีอยู่แล้วพี่ไม่ตายหรอก
รอบหน้าพี่วิ่งนะ
รอบหน้ากูวิ่ง
เอ้ยเอาแล้ว
วิ่งเพราะนี่เดินมาสองรอบแล้วรู้สึกว่าเดินธรรมดาไปแล้ว
มันช้าไป
มันธรรมดาอยากวิ่งสักแบบ pace หนึ่งไม่ก้าวเดียว
อ๋อ
หนึ่งหนึ่งคือหนึ่งก้าวพอ
ทีแรกพี่จะไม่ตายหรอกเพราะพี่วิ่ง pace หนึ่งผมเริ่มกังวลแล้ว
แล้วเมื่อกี้น้าน้าจับตอนตอนน้าจับดูนาฬิกาเอ๊ะ pace เจ็ดเอาเหนื่อยเหมือนกันนี่
เหนื่อยเหนื่อยเหมือนกัน
เหนื่อยเหมือนกัน
เหนื่อยดิ
แล้วเราถอยไป pace เก้า pace สิบเลยสบายสบายหนุกปะ
นุกนุกนุก
enjoy นะ
enjoy มาก
ยอดเยี่ยม
enjoy มากขอบคุณที่ชวนมานะครับ
ครับผมครับ
ยินดีมากฮะคราวหน้าชวนอีกเฮ้ยเรายืนดูไม่เหนื่อยเลยตากล้องวิ่งรอบปะ
นี่เขาวิ่งเกินห้าโลนะเพราะว่าเขาวิ่งกลับไปกลับไปกลับนี่
เก็บฟุตเก็บฟุต
เออ
พนักงานดีเด่น
ทุกเช้านะครับตื่นมาวิ่งวันละแปดโล
ไม่งั้นไม่รวยขนาดนี้นะ
เฮ้ยไอ้หนุ่มเอาตังค์มาแบ่งพี่บ้างดิพี่ได้ไม่ต้องทำงานเออแบ่งๆกันดีวะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรามีก๋วยเตี๋ยวเรือให้กินด้วยนะ
อร่อยมากไอ้เชี่ยร้านเจ้านี้อร่อยมาก
แม่แจ๋วแม่แจ๋วก๋วยเตี๋ยวเรือ
อร่อยมากเตี๋ยวเรืออร่อยมาก
และขณะนี้ครับเราก็อยู่ในช่วงประกาศรางวัลของงานรีรันนะฮะเราจะได้สักรางวัลไหมครับ
เมื่อไหร่จะได้กินก๋วยเตี๋ยวอะ
อันนี้แหละรางวัล
นั้นรางวัลที่แท้จริง
เดี๋ยวเตรียมตัวเลยนะฮะเดี๋ยวชื่อทอยชัยพลปุ๊บเดี๋ยวแหกเข้าไปเลย
มาแล้วเดี๋ยวเราอ้อมไปตรงนู้นดีกว่าชีต้าชลบุรี
ชีต้าชลบุรี
หรือ หมาปักชลบุรี
เขากำลังแจกรางวัลนะทุกคนก็เลยมาออกันอยู่ตรงนี้ สี่ สาม สอง เป็นการนับแบบว่าการแจกรางวัลที่เร็วที่สุดแต่ก็เหมาะนะสำหรับแบบชมรมนักวิ่งอ่ะทุกคนต้องกระฉับกระเฉงเรียกชื่อปุ๊บต้องปั๊บ
ทีเดียวนะผู้ชื่อทีเดียวนะผู้ชื่อทีเดียวนะคุณไอซ์พาลิสครับห้าสี่สามสอง
อะไรวะ
เราก็ถ่ายรูปในห้า สี่สามสองหนึ่ง
เออเฮ้ยงานงานโคตรเร็วเลย ไวเหมือนเบรกดาวแตก
ดีทุกอย่างในงานวันนี้คน complain เรื่องพิธีกรแค่นั้นเองครับ ไม่น่าเป็นนั่นเองเลย ครับครับ ใช่ใช่ใช่พี่ป้ายพี่ป้ายเชิญนะครับพี่ป้าย
ค่ะก็ขอบคุณเช่นกันค่ะวันนี้สนุกมากเลย
ครั้งหน้ามีไหมฮะ
มีค่ะ
เมื่อไหร่นะ พรุ่งนี้ โอ้โหไอ้เหี้ยทำเป็นงานแซยิดเลยจัดได้ทุกวันขอบคุณแขกเรือนะครับพี่ป้าย
ค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะนักวิ่งทุกคนเลยค่ะวันนี้ก็ enjoy มากๆแล้วก็ขอบคุณทางพี่โอ๊ตโคตรฟูนะคะแล้วก็พี่ปิ๊นไปหมอด้วยค่ะ
ได้เลยครับแล้วก็ถ้าอยากจะติดตามครั้งหน้าติดตามที่ ไอ จี นานาได้เลย
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณพี่ปิ๊นพี่ฝ้ายนะครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคนนะครับ enjoy ครับทุกคนครับ enjoy ครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ
ครับสวัสดีครับ
แล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับงาน rerun นะฮะแต่ยังยังนะฮะยังฮะเรายังเป็นแขกดอยอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะไปดูคุณปีโรจน์เกษมสารชิมก๋วยเตี๋ยวเขาบอกว่าขึ้นชื่อเอ้ยชงนี่ขึ้นชื่อว่า
อร่อย
แน่แน่ เอาเอาอีกแล้วคอมเมนต์รันอีกแล้ว คะแนนอาหารตาเนี่ย เต็มร้อย งานนี้ให้คะแนนอาหารตาหน่อย
เต็มสิบอยู่แล้ววันนี้สิบนะครั้งก่อนนั้นนะสิบสอง วันนี้มันถือว่าผู้ชายมาเยอะแต่
อายุเหรอพี่
โอ้แล้วมั้งตัวเนี้ย
นี่ดีมากงานดีมาก
งานดีครับ
งานวิ่งของรีรันเนี่ยทุกครั้งดีหมด
จำไว้นะครับ อย่าลืมมากันนะครับ
ทำไมจังหวะสมกึกสมกักจังเลยมันไม่
ไม่ smooth หรอพี่
ไม่ smooth เลยอ่ะ
แม่งพยายามอยู่แต่มันยังไม่ประสบความสำเร็จ
อ๋อโอเค
เป็นเด็กฝึกหัดนะพี่
วันหนึ่งสักวันหนึ่งสักวันหนึ่งเขาจะไม่เขาจะไม่ให้มึงทำนะสักวันหนึ่ง
นี่คือรางวัลที่แท้จริงนี่เมื่อกี้กินชิ้นใหญ่ไปแล้ว
เออ
ใช้ได้เลยเนื้อแบบสู้ฟันเนื้อเปื่อย
เอ็น
ดุยดุยเลยดุยดุย
ลิ้นดุน
ดุยดุยอุ้ย ดุยดุย
แชมเปี้ยน
สนับสนุนให้ออกมาออกกำลังกายกันนะครับการันตีเลยว่าหลังจากคุณวิ่งหรือคุณ cardio อะไรเยอะๆแล้วเจอของอร่อยแม่งจะยิ่งอร่อยจานเป็นไง
โคตรดี ดีที่สุดของวันนี้เลย
ปกติพี่ปรุงยังไงพี่กินเผ็ดมากเหมือนกันนะเนี่ย
โดยปกติจะไม่ค่อยให้เขาใส่น้ำตาลแต่เมื่อกี้พอเขาใส่น้ำตาลก็เลยเติมพริกกับน้ำส้มเพิ่ม
อ๋อ
นิดนึงครับ
balance
แต่ว่ารสชาติเขาอร่อยอยู่แล้วนะครับเสียดายเสียทั้งหม้อเลยเนี่ยจะเดินไปบอกคนแล้วว่าไม่ต้องมาต่อแล้วครับเสียทั้งหม้อเลย แล้วผมก็ต่อไปเรื่อยๆจะจะเจองานหน้าครับอย่าลืมนะครับมาวิ่งกันก๋วยเตี๋ยวอร่อย
ๆเจอกันงานหน้านะจ๊ะนะ ใช่เจอกันคลิปต่อไปนะขอให้มีความสุขขอให้แข็งแรง
สวบไม่พูดอะไรแล้วสวบ